ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะ ที่เป็น FC Winya สิเป็นหลายๆคนเนาะ สิเอ่ยถึงก็ดี บ่เอ่ยถึงก็ดีนะครับ เพิ่นอยู่ เขาเอิ้นพลังเงียบ ก็คือเพิ่นติดตาม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้คอมเมนต์นะครับเนาะ บางคลิปก็พุ้นละ 2-3 พันถึงหมื่นก็มีนะครับ บางคลิปเนาะ นะครับ บางคลิปก็ 100 200 คนนะครับ ติดตามก็บ่ดีใจครับ ดีใจ เท่าใดก็ดีใจ ขอให้ FC เข้ามาติดตามให้ เข้ามาให้กำลังใจนะครับนะ ครับ คลิปที่แล้วเนาะ พี่น้องติดตามคลิป Winya เนาะ ถนนเขื่อนอุบลรัตน์เริ่มขยายแล้วนะครับ เริ่มขยายเป็นสี่เลนแล้วนะครับเด้อนะครับ ถนนเขื่อนอุบลรัตน์เริ่มแล้ว บาดนี้ มื้อนี้นะครับ วันที่ 10 หยังเนาะ มื้อนี้ 17 มื้อวาน มื้อนี้ 18 ตัวนี้นะครับ มื้อนี้วันที่ 18 เนาะ มื้อนี้ 18 เนาะ นะครับเนาะ 18 ก็สิพาพี่น้องเข้าไปเมืองขอนแก่นนะครับ ก็เลยไปติดตามเบิ่งถนนระหว่างบ้านทุ่งโป่งนะครับ ออกไปปากทางนะครับ ออกไปปากทางคำแก่นคูนนะ เจ้าเอิ้นเนาะ ตรงไฟแดงแยกเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะ ว่ามีช่วงไหนแน่เพิ่นเฮ็ดนะครับ เฮ็ดถนนเนาะ นะครับ อยากรู้ว่านะครับ อยากรู้ว่าตรงใดเพิ่นขยายแน่ ทางพี้ ทางด้านนี้นะครับ ทางม่วงหวาน ทางม่วงหวาน ทางพี้เนาะ ทางม่วงหวาน ทางเทศบาลม่วงหวาน เข้ามา ไอ้หยังอะ ม่วงหวานแล้วก็หยังน้อ บ้านจำบ่ได้นะครับ ม่วงหวานนะครับ เขตม่วงหวานนะครับ เขตม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง เขาเข้ามานะครับนะ นะครับ สิเป็นจังใดแน่ จุดใดแน่นะครับ ที่เขาเจ้าเฮ็ดแน่เนาะ สิพาพี่น้องไปติดตามเบิ่งนะครับ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ หันบ่ไปเบิ่งเนาะ ทางเขื่อนอุบลรัตน์นี่เพิ่นจัดการแล้ว เพิ่นลงมือเฮ็ดแล้วนะครับเนาะ ลงมือทำที่เรียบร้อยแล้ว คลิปที่แล้วถ้าพี่น้องติดตามก็เห็นเนาะ ใครเริ่มขยายออกจากมาตลาดเทศบาลอุบลรัตน์ออกมาแล้วนะครับเนาะ ต่อมาแล้วถึงแยกเข้าบ้านโนนจิกนะครับ ถึงบ้านโนนจิกแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิไปติดตามเบิ่งว่าระยะบางตรงบ้านทุ่งโป่งออกไปถึงไฟแดงแยกเขื่อนอุบลรัตน์น่ะนะ ถนนมิตรภาพนะ ช่วงนั้นแหละครับ ตรงหน้าเทศบาลม่วงหวานนั่นแหละ สิเป็นจังใดแน่ มีการก่อสร้างไป มีการขยายถนนออกมาเสริมไปนะครับเนาะ ไปเบิ่งนะครับ โอ้ย ช่วงนี้แล้งแล้วนะครับ ฝนก็เริ่มมาโปรยปรายมาบ่หลายนะครับ มันก็เป็นไปได้เด้พี่น้อง หันบุญบั้งไฟบ่ทันจุดบั้งไฟขอฟ้าขอฝนจากพญาแถน เพิ่นก็บ่ทันให้ฝนมาเด้ ครั้งเที่ยแม่นบ่พี่น้อง เอาคอยติดตาม ช่วงนี้ก็งานหลายหลายเลยพี่น้องเนาะ Winya พาเที่ยวกะไปซอยงานอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ ติดแต่งานอยู่นี่นะครับ ให้ว่า เงินค่าใส่ซองแน่เฮ็ดทำบุญนำเพิ่นแน่เนี่ยโอ้ยนะครับก็บ่ว่ากันพี่น้องมันเป็นบุญหลายๆบุญนะเขาเจ้ามาหาเขาเจ้าก็เชิญให้เกียรติเฮาเนาะเพิ่นก็เชิญให้เฮาไปเป็นเกียรตินำเพิ่นเฮาก็ไป บุญงานเฮ็ดบุญต่างๆมีบุญ Winya ไปเบิดเลยครับขอให้คนมาหานะครับเนาะบ่ได้ใส่400-500กันเขาเจ้านะครับใส่300 400นะครับนะตามกำลังศรัทธาเฮาเนาะบุญนะครับเนาะบุญนี่เพิ่นบ่กำหนดกฎเกณฑ์ดอกนะครับเนาะบุญนี่เฮาก็เพิ่นใส่ตามกำลังศรัทธาเฮามีแฮงเฮ็ดก็เฮ็ดนะครับนะใส่ซองละ200 300ก็แล้วแต่เฮานะครับอันใส่หลายบ่มีก็สิบาปเนาะบาปเจ้าของนะครับเนาะพี่น้องอ้าวบ่ว่ากันบุญบั้งไฟก็สิม่วนกุบอีกละนะครับได้ยินข่าวว่าบ้านท้องบางมีรถแห่มีรถแห่พุ่นได้ราคา 20,000 กว่าพุ่นเด้อนะครับเกือบ 30,000 เด้อพี่น้องเด้อเกือบ 30,000 นะรถแห่นะครับวงใหญ่คณะใหญ่คณะดังพร้อมหมดละพี่น้องนะจังได๋ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวบุญบั้งไฟบ้านหนองผือบ้านหนองผือบุญบั้งไฟวันที่25พฤษภานี่แหละครับพี่น้องสิฮอดนี่ล่ะนะครับมื้อนี้ก็วันที่18แล้วใกล้แล้วใกล้บุญบั้งไฟแล้วนะครับบุญก็บ่อึดเด้นี่บุญทั้งขึ้นบ้านใหม่แน่ทั้งเฮ็ดบุญอุทิศแน่ทั้งงานขาวดำแน่ <laughs> หลายนะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันพี่น้องอะเฮาอยู่ในสังคมเฮาก็นี่แหละเขาเรียกว่าภาษีสังคมเนาะรายได้ไม่มีบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้เฒ่าว่าอย่าไปดิ้นหลายมันเมื่อยเฒ่าแล้วบ่ดิ้นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อค่าซ่องต่างๆบุญต่างๆงานต่างๆค่าน้ำค่าไฟต่างๆพวกนี้ล่ะเฮาต้องหามานะครับหาเตรียมไว้เด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าไผเลยครับพี่น้องเห็นแล้วหลายคนก็โอ้ยคือบ่มีเงินใส่ซองแท้เพิ่นว่าบ่มีเงินทำบุญนำเพิ่นแท้นั่นนะครับมันก็เป็นแบบนั้นเพราะว่าบางคนเพิ่นก็หมุนเงินบ่ทันเด้เนาะเงินทองมันใส่หลายก็ได้ทองหลายก็ได้เนาะเอามื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งถนนหมายเลขเอ้าหยังเนาะหมายเลขถนน1 219 หรือ09อย่างนี้นะครับเนาะจำบ่ได้ลืมแล้วโอ้ยถนนบ้านเจ้าของแท้ยังจำบ่ได้อยู่นะครับเริ่มจากบ้านโป่งมาบ่ทันเห็นจุดหม่องเขาเจ้าขยายเลยนะครับนะยังเป็นปกติอยู่นะครับ แต่ว่าตรงเขื่อนอุบลรัตน์น่ะ ไอ้ตรงออกเขื่อนอุบลรัตน์ออกมานั่นเรียบร้อยแล้ว เริ่มทำแล้วนะครับ ตรงนี้คือกัน นี่มีแมคโครจอดเมอเลอร์อยู่นี่ เห็นบ่นี่ บ่แม่นเสร็จคือกันตินี่ แม่นอิหยังน้อนี่ครับ นี่นะครับนะ อาจสิโครงการอิหยังเขาเจ้าดูนะครับ เดี๋ยวจังได๋ก็ Winya ก็จะมาเกาะติดสถานการณ์ถนนหนทางอยู่นี่ล่ะ ให้พี่น้องให้เบิ่งอยู่บ่เซาดอกครับเนาะ นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่เซาคือเก่านั่นล่ะ ตรงโคกสูงนี่ขยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ โอ้ ติดไฟแดง มากับหลานสาวมันน่ะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นข้อคิดของเด็กน้อยเนาะ เอ้า คือลูกศรคือซี้ขึ้นเทิงว่าซั่นว่า หลานสาวว่านะครับ หลานสาวหลานชายคือกัน <laughs> เอา เฮาสิขึ้นไปจั่งใดซั่น <laughs> อันนี้มันเป็นความคิดของเด็กน้อยนะครับ เพราะลูกศรนี่เพิ่นสิไปโรงเรียนอิหยัง เพิ่นสิเห็นลูกศรต่างๆ แม่นบ่ คันศรตรงไปจั่งซี้ ต่อลูกศรนี่แหมครับ ที่มันขึ้นไปเพิ่นซี้ไปเทิงซี้แม่นบ่ ความหมายมันตรงนั่นล่ะ ทางตรง แต่เพิ่นมาเห็นว่า เอ้า ลูกศรอันนั้นคือเข้าขวามืออยู่ บัดนั้นคือซี้ขึ้นเทิงฟ้า เฮาสิไปจั่งใดซั่นว่า <laughs> มันก็เป็นคำถามที่ เฮ็ดจั่งใดหั่นลูกศรนี่ เอ้า พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งลูกหลานจั่งสิเรียนรู้นำเฮาทัน <laughs> ค่อยสอนเอานะครับเนาะ หมายถึงตรงไปนะครับ ตรงไปก็เป็นลูกศรแบบนี้นะครับนะ นี่นะครับ ตรงนี้ หันเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ ขยายถนนออกมาจากเขื่อนอุบลรัตน์ก็มาถึงจุดโคกสูงนี่เป็นสี่เลนอยู่แล้วนะครับ เป็นช่วงๆ ไป ก็สิดีขึ้นไปนะครับเนาะ ครับ นี่แหละระหว่างเทศบาลโคกสูงนี่ก็ยาวเด้ ออกไปพู้นเด้ครับ ไกลเติบอยู่พุ้นล่ะเนาะ นะครับ ก็บ่ทันเห็นจุดนะครับ บ่ทันเห็นหม่องเขาเจ้าขยายอยู่นะครับเนาะ บ่ทันเห็นทางเขานี่ โคกสูงก็จุดถึงนี่นะครับ ถึงจุดนี้นะครับ ถึงเขาสงเคราะห์นะครับ ถึงทางแยกเขาสงเคราะห์นี่ สี่เลนนะครับ จุดนี้เลย หากเขาเจ้าเฮ็ดต่อก็จากนี้ออกไปปากทางเลยนะครับ อาจสิเป็นช่วงๆ ไป หรือว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดยาวเลยก็ได้ ส่วนมาก Winya ไปเห็นที่เขาเจ้าเฮ็ดถนนนะครับเนาะ มันสิเป็นถนนแบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดยาวไปเลยเด้ครับ ออกยาวไปเลย หน่วยบุกเบิกนี่ เขาเจ้าสิบุกเบิกยาวไปเลยพี่น้อง สิยาวไปเลย เฮ็ดผู้หน่วยบุกเบิกก็ปรับถนนไปก่อน เว้าซื่อก็คือ เอาต้นไม้ต้นไหลออกนะครับ ขุดต้นไม้ต้นไหลออก ต้นไม้ต้นใดแน่ อันใดมันกีดขวาง เขาเจ้าก็เฮ็ดออกไปก่อน นำร่องไปก่อน เว้าซื่อดอกนะครับเนาะ นำร่องก่อน แล้วก็จั่งติดตามไปด้วยรถบด รถขุดนะ ส่วนมากที่เห็นเนาะ จั่งไปแถวที่เขาเจ้าขยายถนนใหม่ๆนะ ขยายถนนนะ โอ้ เห็นแล้วเนี่ย เขาเจ้าเฮ็ดอีหลีนะครับ ถ้าบางหม่องก็หลุมหลุมหลายๆนะครับ เห็นหลุมหลายๆ เห็นหลุม เห็นบ่อ เห็นห้วย เห็นหนองหลายๆ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดยากจักหน่อยนะ จุดนั้นนะครับนะ นะครับ เนี่ยถนนแถวนี้บ่ยากดอกพี่น้อง คันเขาเจ้าเฮ็ดน่ะ เพราะว่ามันที่มันบ่ได้เป็นหลุมเป็นบ่อหลายนะครับ ขุดตามออกไป เฮ็ดไปงามๆ ดอกนะครับ บ่ทันได้เห็นนะครับเนาะ ช่วงนี้เลยตำบลโคก เทศบาลโคกสูงออกมาแล้วนะครับเนาะ ก็ไปฮอดเทศบาลแล้วก็กุดน้ำใสนะครับ ผ่านเขตกุดน้ำใส ตอนนี้ก็เข้าเขต ตอนนี้อยู่เขตตำบลโคกสูงอยู่นะครับ เขตตำบลโคกสูงอยู่นะครับ ตำบลโคกสูงอยู่นะครับ ณ ตอนนี้นะ เนี่ยโคกสูงเขาเจ้าสิมาแดนกันที่จุดนี้นะครับ เนี่ย จุดตรงนี้ นี่ เนี่ยสะพานตรงนี้นะครับ เขตตำบลโคกสูงนะครับ อยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ นี่ตรงนี้ เนี่ยสะพานนี่แหละครับนะ ตรงร่องน้ำตรงนี้ละนี่นะครับ ก็จะเป็นแดนกันอยู่นะครับ เป็นห้วยอยู่นะครับ แดนเขตแต่ละตำบล เขตมานี่ก็สิเป็นกุดน้ำใสนะครับเด้อ เขตกุดน้ำใสเด้อนี่ เขตนี้เด้อ กุดน้ำใสเด้อนี่ทางเนี่ย เขตอำเภอกุดน้ำใสนะครับ เนี่ยโรงไฟฟ้าน้ำพองเนี่ยมาเข้าเขตน้ำพองเลยครับ เขตอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ฮอดหั้นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้สิเป็นเขตอำเภอน้ำพองแล้วนะครับนะ น้ำพองกับอุบลรัตน์นี่เขตติดต่อกันนะครับ ด้านทิศตะวันออก จะติดอยู่อำเภอน้ำพองนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นี่บ้าน Winya เองนะครับ ด้านทิศเหนือติดอำเภอเขาสวนกวางนะครับ เขาสวนกวาง ด้านทิศตะวันตกติดอำเภอโนนสัง ด้านทิศใต้ติดอำเภอหนองเรือนะครับเด้อ นะครับ อำเภออุบลรัตน์นี่ ด้านทิศตะวันตกติดอำเภอโนนสังเด้อนะครับ ติดอำเภอโนนสังเด้อนะครับ ติดอำเภอโนนสัง โอ้ รถคือส่งหลายแต่น้อมานี่ แสดงว่าวันอาทิตย์นะพี่น้องเนาะ วันอาทิตย์รถอาจสิหลายจักหน่อย ก็มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นะพี่น้องนะครับ เข้าไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์หลาย เพราะเขื่อนนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลายนะครับเนาะ หว่างสองสามมื้อมันฮ้อนนะ Winya พาหลานน้อยไปเล่นน้ำอยู่พุ้นแล้วนะครับ ไปเล่นน้ำตามอยู่เนี่ย อยู่สระว่ายน้ำเด็กน้อยนะครับเนาะ บ่กล้ามาเล่นอันเขื่อนปานใดเนาะเด็กน้อย คันเฮาเผลอนี่ เด็กน้อยลงไปเลิกแน่นะครับ มันก็ย้านเนาะ คันไปเล่นน้ำสระน้ำนี่ เขาเจ้ามันก็ไคอยู่ ตรงที่ว่าแม่น้ำ น้ำเขาเจ้าเสมอกัน น้ำในสระเนาะ น้ำไม่เสมอกันนะครับ โอ้ ทางสวนเลนก็ขับยากจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก็อย่าขับรถเร็วหลาย อย่าฟ้าวหลายเด้อครับเด้อ มันเป็นรถถนนสวนเลน ถนนสวนเลนนะครับนะ ถนนสวนเลน คันติดรถบรรทุกแน่ก็สิช้าเนาะ มันแซงบ่ได้นะครับเนาะ ก็ใจเย็นๆ แล้วก็เนินลับตาหลายๆ เด้อครับ แถวๆ นี้เด้อนะครับ นี่ก็บ้านสากุด เข้าเขตบ้านสากุดนะ บ้านสากุด บ้านสากุดนะ บ้านสากุดนะครับ อำเภอม่วงหวาน ตำบลม่วงหวาน ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง ขอนแก่นเนาะ นะครับ เขตนี้ก็เป็นโรงงานนะครับ แถวอุตสาหกรรมนะ เขตนี้จะเป็นอุตสาหกรรม ก็เป็นโรงงานพานาโซนิกนะครับ แล้วก็ SCG นะครับ โรงงานเกี่ยวกับกระดาษเนาะ จะมีโรงงานทำสกรู โรงแก๊ส แล้วก็ช่องเย็นอะไร โอ้ หลายโรงงานอยู่ครับช่วงนี้เนาะ นะครับ ลูกหลานก็มาเฮ็ดงานที่บริเวณนี้ล่ะนะครับ ลูกหลานเฮ็ดงาน เห็นบ่ รถคันรถติดรถใหญ่ รถขนดินเนี่ยก็สิช้าจักหน่อยนะพี่น้อง นี่ครับ โรงงานนะ เขตโรงงานเด้อนี่นะครับ เข้าเขตอุตสาหกรรมแล้วนะครับ SCG ก็อยู่ด้านซ้ายมือ โรงงานพานาก็อยู่ด้านขวามือ หันออกจากเขื่อนอุบลรัตน์มานะครับ เนี่ย นี่นะครับ ถนนทาง ก็บ่ทันเห็นช่องขยายอยู่พี่น้อง บ่ทันได้เห็นมุมจุดที่เขาเจ้าขยายไหมนะครับ เขตช่วงนี้ก็บ่เห็นออกมาเนาะพี่น้อง หรือเขาเจ้าสิเริ่มจากเขื่อนออกมาเรื่อยๆ เนาะนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะพี่น้องเนาะ คอยติดตามเบิ่งกันแล้วกันว่า ถนนเขื่อนอุบลรัตน์ ถนนขยายสี่เลนจากเขื่อนอุบลรัตน์ออกมาสิฮอดไส เขาเจ้าสิเฮ็ดยาวเลยบ่ ก็มาลุ้นกันนะครับเนาะ มาลุ้นกันกับ Winya นะครับ Winya สิเกาะติดสถานการณ์ เกาะติดการขยายถนนนะครับ Winya เกิดมาพอรู้ความได้ก็เป็นถนนสภาพเลนเดียวมาตลอดนะครับ จนปัจจุบันนี้อายุ 63 ปีนี่ คิดเบิ่งดูพี่น้อง ก็ยังเห็นเป็นสภาพนี้อยู่นะครับ ก็แสดงว่า ก่อนนั้นนะ ก่อนนั้นเนาะ หวังว่า Winya คงสิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ แล้วถนนเขื่อนอุบลรัตน์เข้าเป็นสี่เลนนี่ก็คงสิภูมิใจอยู่นะครับ ในคนเป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์เองก็สิได้เห็นถนนสี่เลน ความสะดวกสบายก็สินะครับ สิได้เห็นมาเรื่อยๆ เนาะนะครับ นี่นะครับ บ่ทันเห็นนะครับ บ่ทันเห็นช่วงที่ว่าขยายถนนออกมานะครับ เพราะว่าเฮ็ดถนนเส้นหนึ่งนี่ บ่ใช้เวลาหน่อยเด้พี่น้อง เป็นปี 2 ปีนะครับ สุดสิแล้วสมบูรณ์ สุดสิเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าแถวนี้ห้วยบ่หลาย คลองน้ำบ่หลายบ่เลิก ก็คงสิบ่ยากปานใดดอกพี่น้องเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดแมคโครใหญ่ขัวตาม ตาม ตามไปโลดเนาะ ครับ นี่ แต่ถนนก็มีชำรุดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะรถใหญ่เพิ่นแล่นเนาะ รถบรรทุกหนักๆ ใหญ่ๆ เพิ่นก็แล่นเนาะ ถนนเส้นเข้าเขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่ ก็เพราะว่าบ่แม่นถนนตันเด้ครับ ถนนทะลุออกไปหนองบัวลำภู ทะลุออกเมืองเลย ไปได้เบิดเส้นนั้นนะครับ ไปทางหนุ่มทางเหนือได้เบิด คือ Winya ไปนี่แหละนะครับ ถนนเส้นนี้บ่ตันนะครับ ถนนทะลุยาวๆ ไปเลยนะครับพี่น้อง บ่ทันเห็นขยายอยู่นะครับนะ บ่ทันเห็นงานขยายเขาเจ้าลงมือนะ หรือจั่งใดนะครับ หรือบ่ทันได้ทราบรายละเอียดเนาะ เดี๋ยวให้ถนนออกจากเขื่อนมาเป็นจั่งใดแน่ เดี๋ยว Winya จะไปเกาะติดให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆ เนาะนะครับ แต่ละช่วงก็เคยบอกเอฟซีไปแล้วว่า ถนนเขื่อนอุบลรัตน์ขยายมื้อใดสิเห็นหน้า Winya โผล่พลอเบิ่งโลด เสนอหน้าโลด สิเว้าซื่อดอกนะครับ เสนอหน้า <laughs> อย่าเพิ่มซังเด้อครับเด้อ อย่าเพิ่มซัง อย่าเพิ่มเบื่อหน่ายกันนะครับ คือมันเป็นถนนทางการเดินทางแม่นบ่นะครับ เฮาสิได้ฮู้ระยะการเดินทางกันนะครับ อ้าว นี่ฮอดแยกแล้วนะครับ ปรากฏว่าบ่ทันได้มีหม่องขยายเลยนะครับ จุดนี้เนาะนะครับ บ่ทันได้เห็นขยายเลยนะครับ บ่ทันมีการขยับขยายหยังเลยนะครับ อ้าว นี่ถนนตรงไฟแดง ถนนมิตรภาพอยู่ข้างหน้าเฮานี่นะครับ เนี่ยไฟแดงเข้าทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ ตรงนู้นหน้าเทศบาลม่วงหวานพุ้น พุ้นตั้งมือเลยอยู่ใน เห็นป่ะครับ นี่ ทางแยกเข้าอุบลรัตน์เนาะ เอาส่ำนั้นแหละพี่น้องเนาะ ปรากฏว่าถนนเขื่อนอุบลรัตน์ เริ่มตั้งแต่เขื่อนอุบลรัตน์ออกมานะ ตลาดอุบลรัตน์ออกมา ช่วงหนึ่งแล้วนะครับ ต่อมานี่บ่ทันมีเลย เอาที่คลิปต่อไป เบิ่งแยกอุบลรัตน์นี่ แยกทางแดง ไฟแดงอุบลรัตน์นี่ ถนนมิตรภาพเข้าไปขอนแก่น มีจุดใดแน่ซ่อมแซม มีจุดใดแน่ก่อสร้าง มีจุดใดเฮ็ดอีหยังแน่เนาะ มีการเปลี่ยนแปลงหยังบ่ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม